ผลงานประกอบแว่นเคสนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นกรอบแว่น ic berlin ตัวนี้ครับ ชื่อรุ่นว่า Poniente ตัวนี้เป็น ic berlin แบบขาซิลนะครับ ซึ่งก็จะมีความบางแล้วก็ความเบามากๆนั่นเอง ตัวนี้เป็นสี Anchor Lava นะครับ ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็คาดกับสีแดงตรงนี้บอกเลยว่านี่โดดเด่นมากๆจับคู่กับเลนส์ Progressive นะครับ ตัวนี้เป็น VariluxStart Index 1.6 นะครับ เพราะเวลาที่เราทำกับ ic berlin นะครับ เราจะต้องใช้เลนส์ที่มีความเหนียวเป็นพิเศษนั่นเองครับ ตัวนี้เป็นเนื้อ 1.6 นะครับ ตัวนี้ VariluxStart ต้องบอกเลยว่า VariluxStart เนี่ยเป็นเลนส์ Progressive นะครับที่ราคาไม่แพงเลยนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีค่อนข้างที่จะดีมากๆ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น Transition Gen S นะครับ ปรับแสงแบบสีน้ำตาล Amber ครับ ไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่นะครับ แต่บอกเลยว่าสีนี้สวยมากๆ
Progressive Lens VariluxStart ถือเป็นรุ่นที่มีมุมมองที่กว้างกว่าเลนส์ปกติทั่วไปด้วยเทคโนโลยี Digital Focus Booster ถึง 30%
ตรงนี้ใครสนใจนะครับ เรามีเลนส์ Progressive ที่เป็นรุ่น VariluxStart ของจริงนะครับ ให้ลูกค้าได้ทดลองใส่กัน เดี๋ยวไปดูงานประกอบแว่นกันครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยบางเบาแล้วก็ดูดีมินิมอลมากๆนะครับ กรอบแว่นในลักษณะที่เป็น Double Bridge นะครับ แบบนี้เรียกว่า 2 คานนะครับ ซึ่งไม่ได้มีดีเพียงแค่ความสวยอย่างเดียวนะครับ แต่ข้อดีของแว่นประเภทนี้นะครับ คือการที่มีคานตรงกลางด้านบนตรงนี้เนี่ยช่วยเพิ่มความเสถียรนะครับ เวลาที่แว่นมันบิดไปบิดมานะครับ โดยเฉพาะแว่นที่มีความบางมากๆเนี่ย ความที่แว่นมันให้ตัวได้มากเนี่ย มันจะรู้สึกเด้งไปมานะครับ ถ้าไม่มีคานบน ดังนั้นการเลือกกรอบแว่นนะครับที่มีฟังก์ชันแบบนี้นะครับ นอกจากแฟชั่นที่มันดูเท่แล้วก็ทันสมัยนะครับ มันยังมีเรื่องของฟังก์ชันที่เสริมการใช้งานให้ดีขึ้นด้วยได้นะครับ ใครที่อยากจะปรับแสงให้ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ สี amber ก็เป็นสีที่น่าสนใจและที่สำคัญครับ ตัวนี้เนี่ยนอกจากว่าเบาใส่สบายแล้วนะครับ ราคาเนี่ยเมื่อจับคู่กับ ic berlin นะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่แพงจนเกินไปนั่นเอง ใครที่สนใจแวะมาดูของจริงกันได้ที่ร้านนะครับ
ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาวัดสายตาอย่างละเอียดพร้อมทดลองเลนส์โปรเกรสซีฟทุกรุ่น ทุกราคา สามารถแวะกันเข้ามาได้ที่ร้านเรติน่าทุกสาขานะครับ ไม่ว่าคุณจะมีงบประมาณเท่าไหร่ มีปัญหาการใช้งานแบบไหนมาก่อน ที่เรติน่าเราดูแลคุณได้ครับ ขอเชิญได้ที่ร้านแว่นตาเรติน่าทั้ง 5 สาขา สาขาวงเวียนพระราม 5 สาขาสนามบินน้ำ สาขาเกษตรนวมินทร์ สาขาพระราม 2 และสาขารังสิตปทุมธานี